อยากจะขายแพ็กเกจจิ้งถุงขยะแบบเนี้ยมันมีโอกาสไหมทางธุรกิจ
อืมอืม มีโอกาสครับ ครับ
ข้อดีของการขายถุงขยะขายแพ็กเกจจิ้งอย่างนี้คืออะไรครับ
มันก็สะดวกโดยเฉพาะที่นี่นะฮะท้องถิ่นที่นี่เขารณรงค์ไม่ให้มีถังขยะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยแต่ละครัวเรือนก็ต้องมีติดไว้ที่บ้าน
ครับ เดือนหนึ่งถึงหมื่นไหม
ราวๆประมาณนี้
จากนี้ไปจะเป็นแสนเลยเฮีย ถ้าเฮียขายถุงขยะ
<laughs>
Hero นี่
โอเค
มีทุกอย่าง
ได้
ถุงซิปล็อกถุงขยะ
ครับ ครับ
นี่เป็นปลอดภัยจากธรรมชาติ
อืมอืม
แต่ไฮไลท์ที่ผมขายเป็นถุงขยะเป็นม้วนๆรีไซเคิล
อ๋อโอเค
ตอนนี้ซื้อแพ็คแถมแพ็ค5ม้วนแถม5 ม้วน
อ่า
นี่ขอต้อนรับเข้าสู่KongStoryครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอละหานทรายยังคงมุ่งหน้านะครับเป็นตัวแทนเอเจนต์ถุงขยะ Hero ครับเพื่อจะรู้ว่ามันสามารถเป็นอาชีพให้ผมและพวกเราทุกคนได้จริงหรือเปล่านี่นัดเฮียเจ้าของร้านไว้นะครับมาตามมา เฮียสวัสดีครับโอ
สวัสดีครับสวัสดีครับส้วัสดีครับ
ยขออนุญาตมาในฐานะถุงขยะ Hero อ่ะมอบให้เฮียก่อน
อ่ะโอเคครับ
ขายยี่ห้อนี้อยู่เปล่า
ไม่ได้ขาย
ทำไมไม่ขาย
ไม่มีเซลล์หรือว่าไม่มีอะไรเข้ามา
ผมมีโอกาสเป็นเซลล์ใช่ไหมครับขอโอกาสได้รับใช้ดูแลเฮียนะครับ
เออโอเค ได้ได้
ร้านนี้มีชื่อว่า
ร้านเฮงวานิช
เปิดมากี่ปีแล้วครับ
50 ปีแล้ว
ขายอะไรบ้าง
ทุกอย่างตั้งแต่แรกเกิดไปจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิต
แรกเกิดจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตแรกเกิดเป็นอะไรบ้าง
นมของคุณแม่ที่จะต้องเตรียมช่วงขณะท้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็สินค้าอื่นๆที่จะต้องใช้กับเด็กอ่อนแล้วก็ช่วงเรียนหนังสืออะไรเงี้ยเราก็มี
ครับ ครับ นี่นะเดินเข้ามามีตั้งแต่พระภิกษุเด็กนักเรียนผู้ใหญ่
ใช่
สเก็ตบอร์ดพวงหรีด
อ่าใช่ใช่
วาระสุดท้ายชีวิตนี่คืออะไรครับ
ก็พวกสังฆทานพวกที่ใช้กับทางพิธีกรรม
ฮะพวงมาลัย
ประมาณนั้น
มีกี่ห้องมีกี่คูหา
ฝั่งทางนี้ก็3คูหาแล้วก็ฝั่งทางนู้นก็อีก3คูหา
รวมแล้วเป็น6 คูหา
6 คูหาแล้วก็ด้านข้างฮะด้านข้าง
ด้านข้างอีกนี่อะไรเฮีย
ครับ การกระแทกนะฮะการกระแทกของประตูนะฮะ
อ๋อ อุปกรณ์ช่าง
ใช่ใช่ใช่พวกตกแต่งในบ้านพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับ นี่อะไรฮะ
อันนี้พี่ฟอร์มครับพี่ฟอร์มใช้กับในการเดินสายเมนครับของไฟฟ้า
คืออะไรครับ อันอุปกรณ์ช่างเนาะ
ใช่ใช่
นี่เฮียรู้จักของทุกอย่างในนี้เลยเหรอฮะ
ก็รู้ฮะรู้
นี่เป็นพันๆเลยนะหรือ
มันน่าจะเกินพัน
เป็นหมื่น SKU มีทุกอย่างแต่วันนี้ครับเฮียที่มารบกวนเฮียคือว่าอยากจะขายแพ็กเกจจิ้งถุงขยะแบบเนี้ยมันมีโอกาสไหมทางธุรกิจ
<laughs> ครับ อ่า อืมอืม มีโอกาสครับมีโอกาส
ที่นี่ขายเยอะไหมซื้อเยอะไหมอยู่ตรงไหนอะ
ฮะเดี๋ยวไปอีกล็อกหนึ่งครับ
เฮียบอกว่าเป็นร้านโชห่วย
ฮะ
ไม่โชห่วยมั้งเหมือนผมว่าเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตอะ
นะ ผสมผสานครับผสมผสานกับดั้งเดิมนะฮะที่เราขายอยู่ก็
ฮะ ครับผม โอ้ยมีหมวกข้าราชการ นี่อะไรเนี่ย
อันนี้พวกกาวสองหน้าแล้วก็ลูกโป่ง
ลู กโป่ง ฮะ
ฮะแล้วก็เป็นอุปกรณ์ของเด็กชุดระบายสีอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ย
ฮะ ขอดูถุงขอดูถุง
ถ้าถุงก็ตามมานะฮะ
หมวดแพ็กเกจจิ้ง
ใช่นะฮะ
นี่
อันนี้ครับอันนี้ที่ขายอยู่นะครับ
อะไรขายดี
ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ M กับไซส์ L
ไซส์ M กับไซส์ L นี่คือถุงขยะนี่ถุงขยะอ๋อขายเป็นโลเนาะ
ใช่อันนี้ใช่แล้วก็มีอีกแบรนด์หนึ่งอันนี้อีกแบรนด์
22 คูณ 30อันนี้ ขายเป็นกิโลแต่เขาไม่บอกว่ามีกี่ใบ
ใช่ครับอันนี้ถุงซิป
ฮะ
นะฮะ
ฮะ
อันนั้นถุงร้อนอันนั้นถุงหูหิ้ว
ครับข้อดีของการขายถุงขยะขายแพคเกจจิ้งอย่างนี้คืออะไรครับ
ครับ มันก็สะดวกนะฮะเพราะว่าตอนนี้ในสังคมไทยเนี่ยมันก็คืออาศัยความสะดวกไว้โดยเฉพาะที่นี่นะฮะท้องถิ่นที่นี่เขารณรงค์ไม่ให้มีถังขยะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยแต่ละครัวเรือนก็ต้องมีติดไว้ที่บ้านนะฮะ
ครับ ครับ อย่างน้อยล่ะอย่างน้อยซื้อไปแล้วไม่เน่าไม่เสีย
ใช่ใช่
เดือนหนึ่งถึงหมื่นไหม
ก็ราวๆประมาณนี้
จากนี้ไปจะเป็นแสนเลยเฮีย ถ้าเฮียขายถุงขยะฮีโร่นี่
<laughs> โอเค
มีทุกอย่าง
ได้
ถุงซิปล็อกถุงขยะ
ครับ ครับ
นี่เป็นปลอดภัยจากธรรมชาติแต่ไฮไลท์ที่ผมขายเป็นถุงขยะเป็นม้วนๆรีไซเคิล
อืม อ๋อโอเค
น้ำหนัก1กิโล
1 กิโลอ๋อเหมือนกัน
1 กิโลมี25ถุง99 บาทหารมาแล้วเหลือประมาณ4 บาท
ต่อถุง
ต่อถุงตอนนี้ซื้อแพ็คแถมแพ็ค5ม้วนแถม5ม้วน
อ๋อในกล่องนี้มี5 ม้วนใช่ไหม
ในกล่องมี5ม้วนม้วนหนึ่ง99 บาทถ้า30คูณ40มี25ถ้า36คูณ45มี 15ถุง
อืม น่าจะเป็นไซส์ L
อะไรไม่รู้แหละแต่อยากจะบอกเฮียว่า
โอเค
ถ้ารับถุงขยะฮีโร่ติดต่อฮีโร่หรือติดต่อผมนะครับ
<laughs>
<laughs> มีโอกาสไหมเฮียแต่
ก็มีโอกาสนะฮะมีโอกาส
ผมจะรวยด้วยถุงได้ไหม
โอ้ยได้ได้ความสามารถขนาดนี้
เขาบอก เหรอครับโอ้โห
อืม
ป่ะขอบคุณครับเฮีย
ครับครับครับ
ครับ ขอบคุณเฮียมากๆนะครับในวันนี้นะครับผมมีโอกาสรวยด้วยถุงไหมเฮีย
ครับ ชัวร์100%
<laughs> นี่ขนาดร้านใหญ่ขนาดนี้นะฮะยังไม่มีฮีโร่อยู่ในนี้แต่อนาคตเดี๋ยวใกล้จะมีแล้วนั่นหมายความว่าพวกเราทุกคนสามารถไปสร้างงานสร้างอาชีพได้เอาฮีโร่ไปขายในท้องถิ่นของเราเองได้โอกาสจะมีเยอะให้พวกเราทุกคนนะครับขอบคุณเฮียมากเลยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ ครับผมครับครับผม